บทที่ 2 บทที่ 2 บอใบไม้ สระโอะ ทอทหาร บอโอะ ทอ บท ทอทหาร สระอี ไม้เอก ทออีที ไม้เอก ที่ บทที่ 2 อา มี นา นา มี งู นา มี ปู กา ดู ปู งู ดู ปู มานี มา นา อา อา อ อา อา มี มอ อี มี นา นอ อา นา นา นอ อา นา มี มอ อี มี งู งอ อู งู นา นอ อา นา มี มอ อี มี ปู ปอ อู ปู กา กอ อา กา ดู ดอ อู ดู ปู ปอ อู ปู งู งอ อู งู ดู ดอ อู ดู ปู ปอ อู ปู มานี มอ อา มา นอ อี นี มา มอ อา มา นา นอ อา นา อา อ อา อา